สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้เผชิญกับยักษ์ดุร้ายตนหนึ่งที่มีฤทธิ์มาก แถมยังมีทุสาวุธที่เป็นผ้าโพกหัว เป็นอาวุธที่อันตรายมากๆ เทียบเท่ากับวชิราวุธของพระอินทร์ คทาของท้าวเวสสุวรรณ ไนยวุธของพญายม ถือว่าเป็นสี่อาวุธที่มีอานุภาพมาก เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ในสมัยพุทธกาลมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าอาฬวกยักษ์ มีวิมานอยู่ที่ต้นไทรใกล้กับเมืองอารวี ยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มากกว่ายักษ์ตนอื่นๆ เหาะเหินเดินอากาศได้ และมีนิสัยดุร้าย ชอบจับคนและสัตว์กินเป็นอาหาร และในครั้งนั้นในนครอารวี มีกษัตริย์ที่ชื่อว่าพระเจ้าอาฬวกะ เป็นพระราชาที่โปรดการล่าเนื้อมากๆ พระองค์เสด็จออกล่าเนื้อเป็นประจำ และในระหว่างการล่าเนื้อ พระองค์ก็ได้ตั้งกติกาไว้ว่า ถ้าหากเนื้อนั้นไปทางผู้ใด ผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบตามเนื้อกลับมาให้ได้ และมีวันหนึ่งในระหว่างการล่าเนื้อ ได้มีเนื้อตัวหนึ่งหลบหนีไปทางพระเจ้าอาฬวกะประทับอยู่ พระองค์ก็เลยติดตามเนื้อนั้นไป โดยนำธนูไปด้วย และได้ติดตามเนื้อนั้นเป็นระยะทางไกลถึง3โยชน์ ถือว่าไกลมากๆเลยนะครับ 1โยชน์จะเทียบเท่ากับ16กิโลเมตร ก็เท่ากับว่าพระเจ้าอาฬวกะติดตามเนื้อนั้นไปถึง48กิโลเมตร ถ้าในสมัยเราก็คงจะเรียกว่าติดตามกันข้ามจังหวัดเลยนะครับ ระยะทางขนาดนี้ และสุดท้ายก็ได้ฆ่าเนื้อนั้นได้ และพระเจ้าอาฬวกะก็ได้ตัดเนื้อออกเป็น2ท่อน และก็หาบกลับมา และในระหว่างที่เสด็จกลับมาก็ได้เห็นต้นไทรที่มีความร่มเย็น ก็เลยว่าจะเข้าไปพักเหนื่อยที่ต้นไทรนี้สักหน่อย โดยต้นไทรนี้เป็นที่อยู่ของอาฬวกยักษ์ พออาฬวกยักษ์เห็นว่ามีคนมาพักที่ต้นไม้ของตนเอง ก็เลยไปจับตัวพระเจ้าอาฬวกะไว้ เพื่อที่จะกินเป็นอาหาร แต่ในตอนนั้นพระเจ้าอาฬวกะก็ทรงขอชีวิต แล้วบอกกับยักษ์ตนนั้นว่าถ้าปล่อยเราไป เราสัญญาว่าจะส่งคนและสำรับอาหารมาให้เป็นประจำ ตอนแรกยักษ์ตนนั้นก็ไม่เชื่อ แล้วก็บอกว่าถ้าปล่อยเจ้าไป เจ้าก็หนีไปสิ แล้วก็คงไม่ทำตามสัญญา พระเจ้าอาฬวกะก็บอกไปว่า ถ้าหากวันใดข้าไม่ส่งคนมาให้ ก็ขอให้เจ้าไปจับข้ากินได้เลยในนครอารวี เมื่อเห็นดังนั้น ยักษ์ตนนี้ก็ได้ปล่อยพระเจ้าอาฬวกะไป เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาที่พระนครแล้วก็ได้ทำตามสัญญาที่ตกลงไว้กับยักษ์ตนนั้น โดยส่งนักโทษไปให้อาฬวกะยักษ์กินเป็นอาหารทุกวัน และอาฬวกะยักษ์ตนนี้มีพละกำลังมาก เคี้ยวกินนักโทษอย่างกับกินเผือกกินมัน และคนที่นำตัวนักโทษไปส่ง พอเห็นอาฬวกะกินนักโทษแล้ว ก็เกิดความหวาดกลัว และก็นำเรื่องราวมาบอกให้กับชาวเมืองในอารวีได้รู้ ชาวเมืองอารวีพอได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความหวาดกลัว จึงไม่มีใครกล้าทำความผิดเลย เพราะกลัวจะถูกเอาไปให้ยักษ์กิน จนตอนนี้นักโทษในคุกก็ไม่มีเหลือแล้ว เพราะถูกนำตัวเอาไปให้ยักษ์กินจนหมด แล้วก็ไม่มีผู้ใดกระทำความผิดเพิ่มเลย แม้แต่พระเจ้าอาฬวกะจะแกล้งนำทรัพย์เอาไปทิ้งไว้กลางทาง ก็ยังไม่มีใครกล้าหยิบเอาทรัพย์นั้นไปเลย เพราะกลัวจะถูกจับเอาไปให้ยักษ์กิน ตอนนี้พระองค์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เพราะนักโทษก็ไม่มีแล้ว คนที่จะกระทำความผิดเพิ่มก็ไม่มี ดังนั้นเสนาอำมาตย์จึงแนะนำว่าให้นำเด็กบ้านละ1คนส่งไปเป็นอาหารยักษ์ ทำให้บ้านที่มีบุตรหรือหญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ พากันหนีไปอยู่ที่เมืองอื่นกันหมด พระองค์ต้องส่งอาหารไปให้ยักษ์กินถึง12ปี จนตอนนี้ในเมืองไม่มีนักโทษไม่มีเด็กที่จะให้อาฬวกะยักษ์กินแล้ว ตอนนี้คงเหลือเด็กเพียงคนเดียวก็คืออาฬวกะกุมาร ก็คือพระโอรสของพระเจ้าอาฬวกะนั่นเอง ซึ่งพระเจ้าอาฬวกะก็ตัดสินใจส่งราชโอรสของตนให้ไปเป็นอาหารของยักษ์เพื่อทรงปฏิบัติตามสัญญา และในเช้าตรู่วันนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยญาณของพระองค์ และก็มีอาฬวกะยักษ์เข้ามาในข่ายพระญาณของพระองค์ ก็ได้เห็นว่า อาฬวกะยักษ์ตนนี้มีอุปนิสัยที่จะสามารถบรรลุโสดาปัตติผลได้ พระองค์ก็ทำภัตกิจเช้าเสร็จแล้ว จึงเสด็จจากเมืองสาวัตถีไปยังที่อยู่ของอาฬวกะยักษ์เป็นระยะทาง 30 โยชน์ พระพุทธเจ้าเสด็จถึงหน้าวิมานของอาฬวกะยักษ์ในเวลาค่ำ ยักษ์รักษาประตูที่ชื่อว่าคัทธลพยักษ์เห็นดังนั้นจึงเข้าไปกราบทูล พระพุทธเจ้าทรงตอบไปว่า พระองค์ต้องการจะพักแรมที่นี่สักคืนหนึ่ง คัทธลพยักษ์จึงกราบทูลว่าเจ้าของวิมานนี้คืออาฬวกะยักษ์ เป็นยักษ์ที่โหดร้ายหยาบคายมาก ไม่ยอมไหว้ใครๆ แม้แต่บิดามารดาของตน ไม่รู้จักสมณชีพราหมณ์ และไม่เคารพในพระรัตนตรัย พระพุทธองค์อาจจะมีอันตรายได้ แต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าจะพักที่นี่ถึง3ครั้ง ในที่สุดคัทธรพยักษ์ก็อนุญาตให้พระพุทธองค์เข้าพักได้ แต่ขอให้ตนไปแจ้งให้อาฬวกะยักษ์ทราบเสียก่อน แล้วคัทธรพยักษ์ก็ออกจากวิมานมุ่งตรงไปที่ป่าหิมพานต์เพื่อแจ้งให้อาฬวกะยักษ์ซึ่งกำลังประชุมอยู่ที่สมาคมยักษ์ได้ทราบ ขณะนั้นประตูวิมานของอาฬวกะยักษ์ก็เปิดออกเอง พระพุทธเจ้าจึงเสด็จเข้าไปประทับนั่ง เปล่งพระรัศมีเป็นสีทองอยู่บนบัลลังก์ทิพย์ของอาฬวกะยักษ์ พวกนางสนมของอาฬวกะยักษ์เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปก็มีความยินดี พากันมาถวายบังคมแล้วมานั่งฟังธรรม ทางด้านคัทธรพยักษ์เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์ก็นำความไปแจ้งอาฬวกะยักษ์ให้ทราบ อาฬวกะยักษ์ก็นิ่งไว้ไม่ได้แสดงอาการอะไร เพราะอาย กลัวว่ายักษ์อื่นจะรู้ว่ามีสมณะเข้าไปอยู่ในที่อยู่ของตนเอง ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดนางสนมยักษ์อยู่นั้น มียักษ์อีกสองตน คือสาตาคิริยักษ์และเหมวัตยักษ์ พร้อมด้วยบริวาร พากันเหาะไปประชุมที่ป่าหิมพานต์ แต่เมื่อถึงวิมานของอาฬวกะยักษ์ก็ไม่สามารถจะเหาะผ่านไปได้ พอทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ จึงพากันแวะลงไปนั่งเฝ้า ฟังธรรมก่อนจะเดินทางต่อ เมื่อไปถึงสมาคมยักษ์แล้ว สาตาคิริยักษ์และเหมวัตยักษ์จึงแจ้งให้อาฬวกะยักษ์ทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วิมานของเขา และแนะนำให้เขาไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อได้ทราบเช่นนั้นแล้ว อาฬวกะยักษ์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แม้สาตาคิริยักษ์และเหมวัตยักษ์จะอธิบายว่าพระบรมศาสดาคือพระโพธิสัตว์ที่จุติจากดุสิตสวรรค์มาตรัสรู้เพื่อสั่งสอนสรรพสัตว์อันเทวดาทั้งหลายรู้ดี แต่อาฬวกะยักษ์ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง ลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นศิลา เท้าขวาเหยียบยอดเขาไกรลาส ส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังก้องไปทั่วชมพูทวีป แล้วอาฬวกะยักษ์ก็บันดาลลมพายุใหญ่ให้พัดตรงเข้าทำลายพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสีย อาฬวกะยักษ์ก็บันดาลหาฝนใหญ่ให้ตกลงมา จะใช้น้ำท่วมพระพุทธเจ้าให้ตาย แต่แม้ว่าฝนจะตกรุนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นช่องๆ แต่ฝนนั้นก็ไม่อาจเปียกจีวรของพระพุทธเจ้าได้เลย อาฬวกะยักษ์ก็ดลบันดาลฝนแผ่นหินให้ตกลงมา พ่นควันลุกโพลงลงมาทางอากาศ แต่พอถึงพระพุทธเจ้า ฝนหินก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปในทันที อาฬวกยักษ์ทำฝนเครื่องประหาร ฝนถ่านเพลิง ฝนเถ้าลึง ฝนทรายให้ตกลงมา แม้ฝนเหล่านั้นก็กลายเป็นของหอมอันเป็นทิพย์มาบูชาพระพุทธองค์ไปจนหมดสิ้น อาฬวกยักษ์นั้นเมื่อไม่อาจทำอันตรายพระพุทธเจ้าได้ด้วยการบันดาลฝนต่างๆ จึงพาพลยักษ์เข้าไปหา แต่พลยักษ์ก็ไม่อาจเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าได้เลย ดุจดั่งแมลงวันไม่อาจตอมก้อนเหล็กที่ลุกโพลงได้ฉันนั้น ผ่านไปครึ่งคืน อาฬวกยักษ์คิดว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตนเองก็คือทุสสาวุธ ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงดุจวชิราวุธของพระอินทร์ คทาของท้าวเวสสุวรรณ และไนยวุธของพญายมราช ทุสสาวุธนี้มีลักษณะเป็นผืนผ้า หากโยนขึ้นไปในอากาศก็จะทำให้ฝนแล้งถึง 12 ปี ถ้าทิ้งลงพื้นดินต้นไม้ต่างๆก็จะไม่ทำลายถึง 12 ปี ถ้าทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งขอด ถ้าทิ้งบนภูเขาแม้เขาสิเนรุก็จะระเบิดกระจัดกระจายเป็นผุยผง เมื่ออาฬวกะยักษ์จะใช้ทุสาวุธ เหล่าบรรดาเทวดาก็ต่างมาชุมนุมกันเต็มไปหมด เพื่อที่จะรอดูพระบารมีของพระพุทธองค์ในการปราบอาฬวกะยักษ์ อาฬวกะยักษ์เหาะวนรอบพระพุทธเจ้าแล้วปล่อยทุสาวุธไปในอากาศ ทุสาวุธก็ส่งเสียงดังน่าสะพรึงกลัวประดุจสายฟ้าผ่า แต่สุดท้ายก็ลอยตกมากลายเป็นผ้าเช็ดพระบาทแทบเท้าพระพุทธเจ้า อาฬวกะยักษ์เห็นดังนั้นคิดว่าอาวุธทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายต่อพระพุทธเจ้าได้เลย จึงออกคำสั่งแก่พระพุทธเจ้าว่า สมณะท่านจงออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าอาฬวกะยักษ์เป็นผู้มีจิตใจแข็งกระด้าง หากตอบโต้ด้วยความแข็งกระด้างก็จะกลับมีจิตใจที่แข็งกระด้างมากกว่าเดิม พระพุทธเจ้าก็เลยยอมทำตามที่อาฬวกะยักษ์พูด ก็ทรงลุกขึ้นและเสด็จออกจากวิมานของอาฬวกะยักษ์ อาฬวกะยักษ์เห็นดังนั้นก็มีจิตใจอ่อนลง คิดว่าพระพุทธเจ้านี่ว่าง่าย แล้วก็ออกคำสั่งต่อว่าสมณะท่านจงเข้าไป พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จเข้าไปในวิมานของอาฬวกะยักษ์ตามเดิม อาฬวกะยักษ์ก็ได้ใจก็ออกคำสั่งให้พระพุทธเจ้าเข้าเข้าออกออกอยู่ถึง3ครั้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงทำตาม แต่เมื่อถึงครั้งที่4 อาฬวกะยักษ์สั่งว่าสมณะท่านจงออกไป ครั้งนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบไปว่าเราไม่ออกไป ท่านจะทำอะไรก็ทำเถิด เมื่ออาฬวกะยักษ์ถามเหตุผล พระพุทธเจ้าก็ตอบไปว่า เมื่อเราเข้ามานั้น เราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน เมื่อเจ้าของให้ออก เราจึงออก แต่เมื่อผู้เป็นเจ้าของบ้านอนุญาตให้เราเข้ามาแล้ว เหตุใดเราต้องออกไปอีก ดูก่อน อาฬวกะยักษ์ เจ้าอนุญาตให้ใครเขาเข้ามาแล้ว ออกปากไล่เขานั้น นั้นเป็นผู้ไม่มีมารยาท ไม่มีใครนับถือ อาฬวกะยักษ์แปลกใจในพุทธปัญญา จึงเปลี่ยนเป็นทูลถามปัญหา โดยขู่ว่าหากพระพุทธเจ้าแก้ไม่ได้ เขาก็จะฉีกหัวใจ แล้วจับร่างพระองค์เหวี่ยงข้ามแม่น้ำคงคา แล้วอาฬวกะยักษ์ก็ไปนำคำถามมาถามพระพุทธเจ้า โดยคำถามนี้มีที่มาจากในอดีตกาลในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อน คือพระกัสสปะพุทธเจ้า บิดามารดาของอาฬวกะยักษ์ได้เคยถามปัญหาจากพระกัสสปะพุทธเจ้า และได้นำมาสั่งสอนอาฬวกะยักษ์ แต่พอนานวันเข้าอาฬวกะยักษ์ก็จำได้แต่คำถามแต่ลืมคำตอบไปแล้ว ถามใครๆก็ไม่มีใครตอบได้ เพราะเป็นปัญหาที่ตอบได้เฉพาะพระพุทธเจ้า อาฬวกะยักษ์จึงเขียนคำถามเก็บไว้ในวิมาน พระพุทธเจ้าก็ทรงแก้ปัญหาให้อาฬวกะยักษ์เหมือนที่พระกัสสปะพุทธเจ้าเคยแก้ไว้ดังนี้ อาฬวกะยักษ์ได้ถามว่าอะไรเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกนี้ อะไรที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ อะไรเป็นรสล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้เป็นอยู่อย่างไรที่นักปราชญ์ยกย่องว่าประเสริฐสุด พระพุทธเจ้าก็ตอบไปว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกนี้ ธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้ว แล้วนำความสุขมาให้ ความสัตย์เป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้อยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าประเสริฐสุด และคำถามต่อไป อาฬวกะยักษ์ก็ได้ถามอีกว่า คนข้ามโอคะได้อย่างไร ข้ามอันนบได้อย่างไร ล่วงทุกข์ได้อย่างไร บริสุทธิ์ได้อย่างไร โอคะกับอันนบก็คือกิเลสกับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะครับ พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบคำถามนี้ไปว่า คนข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา ข้ามอันนบได้ด้วยความไม่ประมาท ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา และอาฬวกะยักษ์ก็ถามอีกว่า คนมีปัญญาได้อย่างไร หาทรัพย์ได้อย่างไร หาชื่อเสียงได้อย่างไร ผูกมิตรได้อย่างไร และทำอย่างไรจึงจะไม่เศร้าโศกเมื่อไปสู่ภพหน้า พระพุทธเจ้าก็ตอบไปว่า บุคคลเชื่อฟังธรรมย่อมได้ปัญญา บุคคลไม่ประมาท ฉลาด ไม่ทอดทุละ มีความเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ บุคคลย่อมได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ และบุคคลผู้มีธรรมสี่ประการ คือ สัจจะ ธมะ ขันติ จาคะ บุคคลนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่โศกเศร้า สัจจะก็คือความซื่อสัตย์ ธมะก็คือการฝึกตน ขันติก็คือการอดทน จาคะก็คือการบริจาคและการเสียสละ ในที่สุดแห่งการทูลถามปัญหานี้ อาฬวกยักษ์ผู้ส่งจิตไปตามพระธรรมเทศนาก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันในรุ่งแจ้งนั่นเอง เมื่ออาฬวกยักษ์สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วก็เปล่งเสียงสาธุการ เป็นเวลาเดียวกับที่คนจากเมืองอารวีนำอาฬวกะกุมารมามอบให้ อาฬวกะยักษ์ก็รับพระราชกุมารนั้นแล้วก็ประคองราชกุมารน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ด้วยความเคารพ พระพุทธองค์ทรงรับพระราชกุมารนั้นมาทรงประทานพรแล้วส่งมอบคืนให้คนของกษัตริย์ของเมืองอารวีไป พระราชกุมารนั้นจึงมีพระนามว่าหัตถกะอาฬวกะ แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอารวี มีอาฬวกะยักษ์เดินถือบาตรและจีวรตามมาส่ง พอถึงครึ่งทางแล้วจึงกลับไป หลังจากนั้นอาฬวกะยักษ์ก็อยู่ในศีลในธรรมเลิกกินเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้น ฝ่ายพระเจ้าอาฬวกะพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชนได้ตามไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งใกล้ประตูเมืองอารวี และทูลถามเหตุว่าพระพุทธองค์ทรงโปรดยักษ์ร้ายได้อย่างไร พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอาฬวกะสูตร กษัตริย์และประชาชนเหล่านั้นได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุมรรคผลถึง 84,000 คน ส่วนหัตถกะอาฬวกะกุมารต่อมาก็ได้บวชเรียนและสำเร็จเป็นพระอนาคามี ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของอาฬวกะยักษ์ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะเคยทำผิดมามากแค่ไหน ถ้าคิดจะกลับตัวกลับใจก็ย่อมทำได้เสมอ อย่างเช่นอาฬวกะยักษ์ตนนี้ ส่วนบาปนั้นที่เคยทำมา ยังไงก็ต้องได้รับอย่างแน่นอน แต่ก็ขอหยุดบาปไว้ตรงนี้ ไม่ขอสร้างบาปเพิ่มแล้ว สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ